สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนครับ เมื่อจังหวะราคามันมานะฮะเราก็ต้องพิจารณากันสักหน่อยนะครับ เวลาที่หุ้นมันตกลงมาอยู่ต่ำกว่าหรือใกล้เคียงเนี่ยเส้น อี เอ็ม เอ ค่าเฉลี่ย สองร้อย นะครับนี่ก็คือเส้นหนาสุดของเรานั่นเองนะครับ ตลาดมันบ่งบอกเราอยู่ สอง อย่างครับ ก็คือเฮ้ยราคานี้ถูกเกินไปหรือเปล่า หรือเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งลงทุนมันกำลังจะมีปัญหามันอาจจะลงต่อได้ อะไรประมาณนี้ครับมันอาจจะเป็นแนวรับที่อยู่นะครับรับจบเลยแล้วก็เด้งขึ้นไปหรือมันก็อาจจะสามารถลงต่อได้นะครับ แต่มันเป็นจุดที่ว่าต้องพิจารณากันแล้ว เพราะว่ามันก็ลงมาพอสมควรนะครับ วันนี้ก็เอาประมาณสักเจ็ดหุ้นนะบอกให้เพื่อนๆดูว่าเป็นหุ้นใหญ่ที่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าราคามันจะกลับมาได้นะครับ ระยะสั้นก็วิ่งกันตามผลงานแหละครับ อาจจะลงต่อปรับฐานแต่ว่าผลงานระยะยาวเนี่ยมันจะเป็นหุ้นที่มีแนวโน้มที่ดีนะครับ ก่อนที่เราจะลงทุนเนี่ยเราต้องรู้ครับว่าหุ้นมันร่วงเพราะอะไรแล้วก็อะไรที่จะนำพาหุ้นมันกลับขึ้นไปได้นะครับ หุ้นตัวแรกก็คือ Netflix นั่นเองนะครับ นี่คือเจ้าพ่อสตรีมมิ่งมีคนดูกว่า สองร้อยหกสิบ ล้านคนครับ ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศรายได้หลักๆก็มาจากค่าสมาชิกนะครับ แล้วก็ค่าโฆษณานั่นเอง ทุ่มเงินทำหนังเองนะฮะซีรีส์ของตัวเองแล้วก็ทำเกมมือถือด้วยนะครับ หุ้นร่วงเพราะอะไร เพราะว่ากำไรไตรมาสล่าสุดนะครับ ออกมาต่ำกว่าที่คาดคิดกันไว้ครับ สาเหตุก็เพราะว่าไปโดนภาษีย้อนหลังครับที่ประเทศบราซิลนั่นเองครับ เป็นเงินก้อนใหญ่เลยฮะ เกือบ หกร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งถือว่าก้อนใหญ่เบิ้มครับ แต่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ก้อนนี้มันก็ไปทุบกำไรต่อหุ้นนั่นเองครับ คนก็เลยตกใจนะฮะ แล้วก็เลยเทขายกันไปครับ เพราะว่า Netflix ไม่เคยพลาดเยอะขนาดนี้ครับ ก็ถือว่าพลาดเป้าไปเยอะ แต่มันยังคงน่าลงทุนอยู่ เพราะอะไร เพราะว่าตัวธุรกิจจริงๆเนี่ยมันยังคงดีมากๆอยู่นะครับ รายได้ครั้งนี้เนี่ย อ่ะ โทษทีครับ ค่าใช้จ่ายครั้งนี้เนี่ยมันเป็นรายการพิเศษนะครับ มันไม่ได้เกิดจากธุรกิจหลัก เพราะว่าถ้าเราไปดูรายได้รวมยังโตระดับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเทียบเป็นรายปี ผู้บริหารก็บอกเองนะครับ เขาเน้นเลยว่าถ้าไม่นับภาษีที่โดนรอบนี้เนี่ย อัตรากำไรเนี่ยจะสูงกว่าที่คาดคิดกันไว้ด้วยซ้ำนะครับ อืม เนี่ยทำไมโดนมันก็เกินคาดกันไปแล้วนะฮะ ก็แปลว่าพื้นฐานของ Netflix เนี่ยยังคงแน่นมากๆ การเติบโตนะครับของแพ็กเกจที่มีโฆษณาเนี่ยยังคงไปได้สวยนะครับ แล้วก็การขึ้นราคาก็ยังคงทำได้ต่อเนื่อง ตราบใดที่ยอดสมาชิกยังโตครับ แล้วก็ธุรกิจโฆษณายังคงเป็นเครื่องจักรในการทำเงินอยู่ ผมคิดว่าการย่อครั้งนี้เนี่ยมันเป็นข่าวร้ายชั่วคราวมากกว่านะ ผมคิดว่าเป็นโอกาสนะครับ แล้วก็มันลงมาเส้น อี เอ็ม เอ แล้วด้วยนะ นี่ก็คือเป็นราคาที่เราสามารถที่จะพิจารณาได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า เอ่อการลงทุนแบบนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับสายระยะยาวที่รับความผันผวนได้นะครับมีไม้รอช้อนไปเรื่อยๆเนี่ยมีความเห็นตรงกันว่าเออหุ้นนี้มันแข็งแกร่งมันน่าที่จะออมยาวๆนะครับเน้นหุ้นใหญ่ก็คิดว่าน่าจะเหมาะสมกับนักลงทุนที่เป็น มี mindset แบบนี้เป็นสายระยะยาวแบบนี้นะครับก็แนวรับแรกครับลงมาแล้วที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า หรือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ก็ว่ากันไปนะครับช่วงประมาณนี้ก็ถือว่าลงมารับแล้วครับเราต้องพิจารณากันละ แต่ถ้ารับไม่อยู่นะครับมันก็มีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็ เก้าร้อย หรือ แปดร้อยห้าสิบหก ผมคิดว่าไม่น่าจะถึง แปดห้าหก ตรงนี้นะเพราะว่ามันจะมี trend line ตัวใหญ่ใหญ่สุดเลยอ่ะอ่ามันลงมาถ้าเจอสีม่วงเนี่ยมันมีโอกาสเด้งได้ผมคิดว่าน่าจะพันกับ เก้าร้อยอ่ะอีกสองไม้ที่น่าสนใจนะครับในอดีต Netflix เนี่ยก็รับอยู่นะที่ อี เอ็ม เอ ตรงนี้นะครับสองร้อยนี่ครับ ปื๊ดนะตรงนี้ก็รับอยู่ นะครับตรงนี้ก็ใกล้เคียงนะรับอยู่เหมือนกันก็เลยเท่ากับว่าเออแนวนี้น่าสนใจนะถ้าใครเก็บยาวก็ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับ Netflix นะไปหุ้นตัวที่สองครับ หุ้นตัวที่สองได้แก่ Costco นั่นเองนะ ค้าส่งนะครับยักษ์ใหญ่มันคือมาแนวแมคโครบ้านเรานะครับที่สหรัฐก็เป็นอันดับสองนะครับเป็นรองเพียงแค่ Walmart เท่านั้นครับที่ทำกำไรจากค่าสมาชิกได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับนี่คือตัวย่อ ซี โอ เอส ที ครับ Costco คือราคาหุ้นก็ลงมาเรื่อยๆฮะลงมาแนวรับที่ อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วนะครับแล้วก็ทะลุลงมาเรียบร้อยนะไปถึงที่ประมาณสักต่ำกว่า เก้าร้อยสิบ ด้วยซ้ำนะครับแต่ไม่ถึงแนวรับที่เราวางไว้ แปดเก้าห้า นะผม แหมมันก็สวยนะแนวนี้โอเคนะประมาณนี้คงแบบนี้ไว้ก่อนแล้วกัน Costco นะฮะตอนนี้ก็ยังไม่สามารถเจาะขึ้นไปทะลุ อี เอ็ม เอ ทั้งสามเส้นได้แต่ก็อยู่บริเวณแนวนี้ครับ อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ เส้นสองร้อยที่เราว่านะครับก็ถือว่าพิจารณาได้อยู่นะมันหลุดแนวรับที่ เก้าร้อยสี่สิบ มาแล้วนะครับทำไม Costco มันร่วงลงเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าตลาดนั้นคาดหวังไว้สูงครับถ้าเราไปดู พี โอ พี อี เนี่ยยังหรือแม้แต่ forward พี อี เนี่ยก็สูงกว่าเพื่อนๆคู่แข่งโดยรวมนั่นเองนะครับทีนี้เมื่อราคามันแพงก็ทำไมครับนักนักทุนก็หวังว่า ผลงานมันจะสมเหตุสมผลนะครับแต่ปรากฏว่าไตรมาสล่าสุดนะครับปลายกันยาเนี่ยยอดขายสาขาเดิมถามว่าโตโอเคไหมมันก็โตเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ น่ะจริงๆก็ถือว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ Costco นะแต่อย่างที่ว่าแหละครับตลาดคาดหวังไว้สูงกว่านี้ครับด้วยราคาอะไรแบบนี้ที่ซื้อขายระดับ พี อี ของเขาเองเนี่ยสูงสุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีครับเนี่ยช่วงตรงเนี้ยนะครับก็โดนกันไปซะอ่ะช่วงตรงนี้ครับก็โดนกันไปนะตอนแรกก็ร่วงมาถึงอะไรตรงตรงนี้เลยนะครับโอ้คิดว่ามันจะร่วงลงไปนะแต่ก็ยังคงมีแรงช้อนขึ้นมาได้นะครับต้องดูต้องดูไปยาวๆนะครับก็เลยว่าราคาแพงแบบนี้พอมันสะดุดอะไรนิดหน่อยเนี่ยนักลงทุนก็พร้อมที่จะเก็บกำไรออกอยู่แล้วนะฮะแต่ผมมองว่า Costco เนี่ยยังน่าเก็บเพราะเป็นหุ้นที่มีความสำคัญต่อคนอเมริกันมากนะครับคนอเมริกันพึ่งพา Costco เยอะนะไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือไม่ทำธุรกิจผมก็พึ่งพาเขานะครับ ชอบชอบเออนะฮะคือโมเดลธุรกิจของ Costco เนี่ยแข็งแกร่งเหมือนป้อมปราการเลย เพราะว่ากำไรหลักเนี่ยอย่างที่ว่ามาจากค่าสมาชิกนั่นเองนะครับทำให้มีความแน่นอนสูงมากๆ คือคนต่ออายุสมาชิกระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอะครับ ก็ไม่ได้เน้นกำไรจากการขายของมันเน้นที่คือเนี่ยค่าสมาชิกแหละทำให้ลูกค้าแบบภักดีกันสุดๆเลยครับ ส่วนการเติบโตในอนาคตเนี่ยไม่ได้มาจากสหรัฐอย่างเดียวนะ มาจากพวกการขยายสาขาไปทั่วโลกนะครับ ซึ่งผมมองว่ายังมีพื้นที่ให้เติบโตได้อีกมหาศาลเลย Costco ที่เกาหลีก็ดี Costco ที่ญี่ปุ่นก็ดีนะครับ ขายกันเทน้ำเทท่ารวมถึง อีคอมเมิร์ซของ Costco เนี่ยก็ยังคงเติบโตได้ดีครับ เป็นตัวเลขสองหลักมาหลายไตรมาสติดต่อกันแล้วนะครับ อืมผมก็เลยมองว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นโอกาสมากกว่าสำหรับหุ้นระยะยาวที่เก็บแล้วสบายใจควรมีติดพอร์ตเลยสำหรับ Costco นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูประวัติของเขาเนี่ย Time Frame Week เนี่ยมันก็ขึ้นมาตลอดเนี่ยขอให้เก็บยาวอย่างเดียวสำหรับ Costco นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Time Frame Week เนี่ยมันมีสูตรอยู่สำหรับ Costco คือถ้าเส้นสองเมื่อไหร่ต้องเอาแล้วนะฮะ เส้นหนึ่งพลาดไม่เป็นไรแต่เส้นสองสังเกตนะครับ Time Frame Week นี่พี่แกรับอยู่หมดเลยนะ แต่ว่าเรามาค่อยๆเก็บดีกว่าที่ Time Frame Day อ่านะครับที่ Time Frame เล็กกว่า ก็คือพิจารณาได้สำหรับ Costco นะครับ ผมคิดว่าเป็นจังหวะอย่างที่ว่านั่นแหละครับ เหมาะเก็บยาว ก็อยู่ที่ประมาณสักเอ่อเก้าร้อยสิบ นะฮะ ถ้าลงมา เก้าร้อยสิบ หรือ แปดเก้าห้า แล้วก็อีกทีก็ แปดหกเก้า ผมคิดว่าไม่น่าจะหลุดที่ แปดหกเก้า นะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยก็เห็นไหมครับ แปดหกเก้า รับอยู่ ฟืดตรงนี้เนี่ยรับอยู่หมดเลย ถ้าลงมาสุดๆเลยก็ประมาณ แปดหกสอง อะประมาณนี้นะ Costco น่าจะเอาอยู่นะครับ ก็คิดว่ามันเป็นจังหวะอะไรที่ลองพิจารณากันได้นะครับอ่าลองเผื่อๆไว้ตรงนี้ด้วย ผมคิดว่าตามลูกศรมานะครับ แปดหกเก้า น่าจะสุดละ น่าจะเด้งขึ้นไปนะครับ ก็รอติดตามกันครับสำหรับ Costco นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวที่สามนะครับ นี่ครับก็คือ ยู เอ็น เอช นั่นเองฮะ ตัวนี้ก็พิเศษหน่อยครับกำลังจะประกาศไตรมาสแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะหมู่หรือจ่า แต่ก็ราคาเนี่ยลงไปถึงจุดต่ำสุดที่ สองสามสาม นะฮะ โอ้โห ผมได้ช่วงนี้ซะเยอะเลยเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ กับสมาชิกช่องนะครับ ไม่ได้ น่าจะประมาณนี้อ่ะ สุดๆแล้ว เพราะคิดว่ามันน่าจะกลัวกันมากกว่านี้นะครับ แต่ถ้าใครได้ไม้นี้ไปที่ โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยนะ นี่คือไม้เทพจริงๆนะครับ ระยะยาวนี่คือกินเงินยาวๆนะ ถ้ายังไม่ขายนะ ถ้าไปเก็บกำไรบนๆนะ ถ้ามีความเชื่อมั่นแบบนั้น คือไปเจอข่าวร้ายๆเนี่ย สองชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วครับ ตลาดก็เลยกลัวกันเลยครับ อย่างแรกก็คือถูกอะไรนะ กระทรวงยุติธรรม ดี โอ เจ นะ สอบสวนในข้อหาฉ้อโกง ค่ารักษาพยาบาลเนี่ย ทำให้นักทุนก็สูญเสียความเชื่อมั่นไปพักหนึ่งแล้วฮะ แล้วก็โดนหลายรอบด้วย แต่ทุกรอบนะ ยู เอ็น เอช เนี่ยออกมาแก้ไขข่าวคราวได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างใส่ใจอยู่เหมือนกัน สำหรับว่าเออบางบางตัวเนี่ยคือปล่อยยาวเลยนะ อย่างยกตัวอย่าง เอส เอ็ม ซี ไอ เนี่ยเคยผ่านมานะ อย่างบอสฮีเหลียงเนี่ยพี่แกปล่อยไหลยาวเลย ให้ตลาดกลัวกันไปคิดกันไปเองนะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะแคร์กันสักหน่อยแต่ก็นั่นแหละครับโดนเทขายเพราะความกลัวกันไปกับอย่างที่สองครับอันนี้หนักหนักเลยเพราะเกี่ยวกับต้นทุนค่ารักษาพยาบาลที่มันพุ่งสูงขึ้นมากฮะเพราะว่าคนเนี่ยกลับมาหาหมอเยอะมากหลังจากโควิดนะครับทำให้กำไรของบริษัทประกันเนี่ยลดลงไปเยอะกว่าที่คิดแล้วไม่พี่แกไม่ได้โดนเจ้าเดียวนะโดนทุกเจ้า ในอุตสาหกรรมนี้นะครับเออไม่ใช่ว่า ยู เอ็น เอช เละอยู่เจ้าเดียวไม่ใช่นะโดนกันหมดครับ อี แอล วี Cigna พวกเนี้ยไปกันทั้งหมดนะครับจนบริษัทต้องหั่นการคาดการณ์กำไร อี พี เอส ทั้งปีนี้ฮะสองพันยี่สิบห้า ออกไปเลยแล้วก็ส่งสัญญาณว่าโอเคครับพูดกันตรงๆว่ามันอาจจะไม่โตจนกว่าจะปีสองพันยี่สิบหกหรือสองพันยี่สิบเจ็ดกันเลยทีเดียวนะครับนักทุนก็เลยกลัวนะฮะเพราะว่า ยู เอ็น เอช เนี่ยเฮ้ยบอกเลยว่าไม่ชินจริงๆครับกับอะไรแบบนี้ฮะไม่เคยลดคาดการณ์ไม่เคยมีความวนแบบนี้ครับก็พากันขายเทกันออกไปนะครับอย่างต่อเนื่องจนลงมาถึงอย่างที่ว่าเนี่ยแหละครับแต่ผมคิดว่า ข่าวร้ายเนี่ยมันเข้ามาเต็มๆแล้วนะครับต้องลองดูไตรมาสที่กำลังจะประกาศเนี่ยแหละครับคือถ้ามันยังคงมีความกังวลอยู่ก็อาจจะไซด์เวย์หรือร่วงลงมาก็ได้นะถ้ามันแบบไม่ได้ว่ามากมายนะแต่ถ้ามันดีขึ้นก็อาจจะขึ้นไปได้บ้างนะครับแต่ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาให้ไทม์ไลน์มาแล้วว่าอย่าเร่งจนเกินไปเพราะว่าปัญหาที่เกิดเนี่ยนะครับจาก ซี อี โอ ที่เคยนำ ยู เอ็น เอช ฝ่าฟันปี สองพัน สองพันแปด มาได้เนี่ย เขากลับมาเป็น ซี อี โอ คนใหม่นะพร้อมทีมของเขานะครับจะนำพาฝ่าวิกฤตเขาบอกว่าใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปอะไรมากจนกว่าจะปี สองพันยี่สิบหก นะครับแล้วก็จะมาเติบโตแบบสุดยอดที่ก็ สองพันยี่สิบเจ็ด ระหว่างนี้ก็ทำใจไว้ครับไซด์เวย์หรือล่วงต่อนะครับจนกว่าจะได้ไตรมาสที่เริ่มเห็นผลอย่างชัดเจนนะครับในการปรับแก้ไขนั่นเอง ก็ใจเย็นนะครับข่าวร้ายก็เข้ามาแล้วผมคิดว่าขนาดลงทุนอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเน้นคุณค่าพวกนี้นะยังเข้าเก็บหุ้นนี้ไปแล้วนะครับ ซี อี โอ ก็เข้าเก็บไปแล้วก็ผมคิดว่าเลยเป็นโอกาสนั่นเองสำหรับราคานี้นะแม้แต่ราคาปัจจุบันก็คิดว่ายังคงถูกอยู่นะอ่าช่วงนี้เนี่ยถูกในรอบหลายๆปีของทาง ยู เอ็น เอช เลยนะเพราะปกติพี่แกอยู่บนๆนะครับก็เลยคิดว่าแม้แต่ราคานี้ก็ตามเนี่ยถ้าใครมีมุมมองว่าระดับอันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกานะครับจะขึ้นไปถึงเกินสี่ร้อยได้ราคานี้มันยังต่ำกว่าสี่ร้อยนะครับแต่ต้องมีมุมมองที่เชื่อมั่นนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เชื่อมั่นเนี่ยถ้ามันร่วงลงมาอาจจะกลัวแล้วก็ขายขาดทุนกันไปได้นะครับผมมองว่าต้องใช้เวลาแต่จะกลับมาได้สำหรับ ยู เอ็น เอช นะครับไม่ว่าไตรมาสคืนนี้จะเป็นอย่างไรผมก็ยังคงจะเก็บยาวถ้าลงมาที่สามสี่ศูนย์เก็บนะครับสองเก้าสองเก็บสองหกเจ็ด สองห้าศูนย์ทยอยเก็บนะครับหรือใครจะไม่เอาสองห้าศูนย์จะเอาสองสามสามก็ได้นะครับนี่คือ ยู เอ็น เอช นะครับผมต่อไปครับหุ้นตัวที่สี่ ไปฮะ ตัวที่สี่ ตัวไหนก็คือตัวนี้ครับ Salesforce นั่นเองนะครับ นี่ ก็ไม่ค่อยได้พูดถึงนะครับ แต่ผมมีลงทุนนะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเตรียมรอไม้ที่สองนั่นเองนะครับ นี่คือเบอร์หนึ่ง โลกทางด้านเขาเรียกอะไรอะโปรแกรมบริหารความสัมพันธ์ของลูกค้า ซี อาร์ เอ็ม นั่นเองครับ ตามชื่อเขาเลยบนระบบคลาวด์นะครับ ช่วยบริษัทช่วยให้บริษัทต่างๆเนี่ยปิดการขายได้ดีฮะช่วยบริการลูกค้าได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ซี อาร์ เอ็ม ก็ร่วงลงเรื่อยๆ รุนแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยค่อนข้างผันผวนนะครับ แต่จริงๆแล้วก็เหมือน ยู เอ็น เอช แล้วครับ เป็นทั้งอุตสาหกรรมนะครับ ไม่ใช่ ซี อาร์ เอ็ม ตัวเดียว ส่วนมากนะใช้คำว่าส่วนมากไม่ทั้งหมดก็โดนเหมือนกันแหละครับ เพราะว่าพิษเศรษฐกิจนั่นเองครับ เศรษฐกิจมันชะลอตัวทำให้บริษัททั่วโลกเนี่ยนะครับ เริ่มรัดเข็มขัดนะเริ่มที่จะ ตัดงบประมาณทางด้าน ไอ ที หุ้นกลุ่มซอฟต์แวร์ เอส เอ เอ เอส พวกนี้ก็ รายได้เขาขึ้นอยู่กับการที่ลูกค้าซื้อที่นั่งอยู่แล้วนะครับ ซื้อบริการเสริม upsell พวกนี้ก็โดนกระทบไปเต็มๆ แถมยังซวยด้วย มีข่าวว่าลูกค้าโดนแฮ็กกันมาอีกนะครับ เออ โดนแฮ็กข้อมูลผ่านระบบ ก็ซวยกันไปครับ ทำให้ความเชื่อมั่นก็ลดลงไปบ้างอยู่เหมือนกันนะ มันก็บางทีนะ มันก็ราหูเข้ากันบ้าง ความซวยมันมา สองสาม เรื่องพร้อมกันอย่างเงี้ยนะ ผมเลยถือว่าซวยกันไป แต่ผมมองว่า ซี เอ็ม ก็ยังคงเป็นระดับผู้นำตลาดอยู่ดีแหละครับ แล้วก็กำลังเดินหน้าเน้น เอ ไอ แล้วนะ จะเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยนะครับ ล่าสุดก็ไปเพิ่มความร่วมมือกับทางด้านยักษ์อย่าง OpenAI มาเอง จะฝัง เอ ไอ เข้าไปในทุกผลิตภัณฑ์ของเขาเลย ก็จะช่วยให้พนักงานขายขายดีขึ้นครับ บริการลูกค้าก็ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เอ ไอ จะเข้ามาสร้างการเติบโตให้กับ ซี อาร์ เอ็ม ในระยะยาวนะครับ เมื่อไหร่ที่เศรษฐกิจกลับมาดี บริษัทต่างๆมีงบเพิ่มมากขึ้นนะครับ ของ ไอ ที ก็จะกลับมาใช้ ซี อาร์ เอ็ม เป็นตัวเลือกแรกๆ ผมมองแบบนี้นะครับ อืม ก็เลยทำให้ว่าราคามันร่วงลงมา โอ้ เยอะมากแล้วนะ จากประมาณนี้ฮะ สามหกหก ร่วงมาทีถึง สองหกหก เลยนะครับ ก็เลยคิดว่า อ่า น่าสนใจผมได้มาประมาณช่วงนี้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมคิดว่ามันจะขึ้นไป อ้าว เฮ้ย ขึ้นมาแล้วนี่หว่า โอเค อันนี้ตาม mission แล้วนะฮะ ผมคิดว่ามันจะขึ้นมาถึงแนวนี้ อ่า ขาดไปนิดนึง แต่ก็ใกล้เคียงนะครับ ลบไป mission complete กันไป นะครับ แนวรับนะถ้าไม่เอาประมาณสัก สองห้าห้า สองห้าหก นะครับ ก็รอของผมก็ได้ ก็คือ สองสี่ห้า นะครับ ถัดจาก สองสี่ห้า มี สองสามศูนย์ นะครับ หรือถ้ากลัวไม่ถึงก็ สองสามหก นั่นเอง นี่คือ ซี อาร์ เอ็ม หุ้นที่สี่ นะครับ มาไปดูหุ้นที่ห้าครับ หุ้นที่ห้าก็คือ <laughs> พี่โวครับ โนโวนั่นเอง โอ้โห ยึกยือ ยึกยือไปหมด อ่ะ ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ แล้ว นี่นะครับ ทั้งสามเส้นเลยด้วยซ้ำ ตอนนี้ราคาก็วิ่งประมาณนี้ครับ คือเฮ้ยนี่มันมันเหมือนจะหลุดอยู่เหมือนกันนะ อ่าโนโวเหมือนจะหลุดหลุดล่วงๆอยู่เหมือนกันแต่ถ้า ออกมาก็ยังอยู่ในละแวก โซนสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับปื๊ดนะไอ้นี่ก็เกือบเกือบจะหลุดอ่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะหลุดรอดมาได้หรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันนะครับนี่คือบริษัทยายักษ์ใหญ่จากเดนมาร์กครับเจ้าของยาลดความอ้วนยอดฮิตอย่างโอเซมพิกแล้วก็วีโกวีนั่นเองครับหุ้นก็ร่วงเรื่อยๆครับเพราะว่าหลายเรื่องอันนี้ถ้าถ้าเมื่อกี้บอกว่า ซี อาร์ เอ็ม ราหูเข้าอันนี้ไม่รู้ว่าเจ้าไหนอยู่เหมือนกันนะฮะน่าจะยิ่งกว่าราหูนะฮะน่าจะไม่ได้อมจันทร์นะอมดาวอังคารอมจูปิเตอร์กันไปเลยเพราะว่าตั้งแต่เรื่องยอดขายชะลอนะเรื่องการปลด ซี อี โอ อะไรกันเรื่องข่าวคราวประเทศบ้านเกิดกรีนแลนด์เรื่องภาษีสหรัฐกับเดนมาร์กอันเนี้ยเรื่องเกี่ยวกับภาษียาเรื่องเจรจาต่อรองราคายาลดความอ้วนเรื่องคู่แข่งมากขึ้นโอ้หลายเรื่องนะแล้วล่าสุดเนี่ยล่าสุดเลยนะอันนี้นะคือตอนนี้คนที่ถือหุ้นนะกลุ่มผู้ถือหุ้นนะฮะกองของโนโวเนี่ยเข้ามาจัดการแล้วนะครับเขาบอกว่าจะเปลี่ยนโละผู้บริหารบอร์ดปัจจุบันเกือบทั้งหมดเลยนะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าผลงานไม่ดีคุณปล่อยให้ลิลลี่ มาถึงจุดนี้ได้ยังไงเออนะครับแล้ว ซี อี โอ ที่เคยโดนออกไปเนี่ยนะฮะที่เคย resign ออกไปก็กลับมาในชุดนี้ด้วย <laughs> อ้าวเขาจะกลับมาใหม่เออจะกลับมาเกิดใหม่ก็เนี่ยกำลังตีกันเลยอะบอร์ดช่วงนี้ของโนโวทำให้แบบระส่ำระสายนะฮะมันทั้งศึกภายนอกศึกภายในก็ไม่สงสัยทำไมหุ้นกลับมาร่วงวะโนโวเนี่ยขึ้นมาดีๆครับขึ้นมาสู่แนวต้านหกสิบมาอีกแล้วครับที่แนวรับเดิมเนี่ยยังปรับกันไม่ได้ครับไม่รู้ว่าจะจบยังไงด้วยนะครับลิลลี่นี่บอกรูปปากหวานเจี๊ยบเลยทะเลาะกันไปเลยครับฉันตอนนี้ได้ยาผมร่วงมาแล้วได้อัลไซเมอร์มาแล้วได้ เอฟ ดี เอ อีกหลายตัวโนโวต้องเร่งสักหน่อยนะเพราะว่าถ้าเอาเฉพาะถ้าเอาเฉพาะยาลดน้ำหนักเนี่ยยังคงมีโอกาสดีอยู่เรื่องของยาลดน้ำหนักแบบกินนะครับแต่ประมาทลิลลี่ไม่ได้จริงๆนี่มันมันโหด <laughs> ลิลลี่นี่คือพอร์ตยาแล้วก็ใหญ่แล้วก็เก่งมากอ่ะ ซี อี โอ เก่งนะครับอ่ะนี่ก็ต้องไปแข่งกันไปแหละนะครับสำหรับทุนที่รับความเสี่ยงระยะยาวได้นะครับเน้นเลยนะต้องรับความเสี่ยงระยะยาวได้นะเพราะว่าไม่รู้ว่าหุ้นมันจะฟื้นเมื่อไหร่แต่พื้นฐานยังคงแข็งแกร่งผมมองว่ายาลดความอ้วนเนี่ยตลาดมันใหญ่ ใหญ่มากแล้วยังคงเพิ่งเริ่มต้นนะครับยาลดน้ำหนักแบบกินเนี่ยยังไม่มาโนโวมีโอกาสออกเป็นเจ้าแรกของโลกนะครับแม้จะมีการเติบโตที่อเมริกาช้าไปบ้างเนี่ยแต่ก็ยังเติบโตอยู่ดีครับส่วนยุโรปกับเอเชียพี่แกยังไม่ได้เริ่มเลยแบบจริงจังจริงจังเนี่ยนะครับก็ยังคงมองเป็นโอกาสอยู่นะครับแล้วก็ตัวยาระดับท็อปของโนโวเนี่ยกำลังถูกทดลองให้ใช้รักษากับโรคอื่นๆได้ด้วยนะครับที่มันเกี่ยวข้องกันก็เช่นว่าจะทำให้ลดความอ้วนไปด้วยก็รักษานะเยียวยาอัลไซเมอร์ไปด้วยเยียวยาโรคหัวใจโรคไตไปด้วยเนี่ยถ้าทำสำเร็จได้เนี่ยมันก็จะเปิดโอกาสตลาดใหม่ที่มันใหญ่กว่าเดิมรายได้ก็จะมาจากหลายทางนะฮะ ก็เลยมองว่าอ่ะพื้นฐานยังแข็งแกร่งก็รอให้มันปัญหามันจบไปแล้วกัน แต่ก็เอ่อก็ช่วยพยุงพยุงให้มันดีแล้วกันตลอดรอดฝั่งนะครับ ก็ต้องติดตามครับ ยอมรับเลยว่าปัจจัยโนโวเยอะมากๆ คนจะเก็บต้องรับความผันผวนได้จริงๆนะครับจำกัดสัดส่วนกันด้วย ก็มองไปที่เนี่ยแนวรับนี้เลยครับ ห้าสิบสอง อ่าช่วงนี้ครับ ห้าสิบสอง หรือ สี่สิบเจ็ด ไม่ก็ สี่สิบสี่ จุดต่ำสุดของรอบนี้นั่นเอง นี่คือ Novo Nordisk นะครับ ตัวต่อไปฮะ นี่ครับ หุ้นใหญ่ ถ้าใครรู้จักจันโจนะฮะจารย์ผมเองโจเซฟคาร์สันนี่คือหุ้นระดับแม่ทัพสูงสุดของเขาเลยนะ เออให้กำไรได้ค่อนข้างดีนะระยะยาวเนี่ยครับ ผันผวนไหมผันผวนมาก แต่เก็บให้ยาว ใจแข็งๆก็น่าจะทำกำไรได้ดีทบต้นกันไปในระยะยาวๆนะครับ หุ้นนี้ เอส แอนด์ พี Global นะครับเขาทำอะไรเขาทำเกี่ยวกับพวกจัดอันดับ Ratings นะเออพวก Rating พวกเกี่ยวกับข้อมูลการเงินระดับโลกเงี้ยเป็นเจ้าของ เอส แอนด์ พี นะครับหรือว่าที่เรารู้จักก็ S แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยเนี่ยครับเขาเป็นเจ้าของอยู่นะครับ หุ้นปรับตัวลดลงไปฟื้นมายาวๆกันไปเลยนะครับ เพราะว่าบริษัทเนี่ยไปปรับลดคาดการณ์รายได้แล้วก็กำไรปีนี้นะครับ แต่ว่ามันมีสาเหตุครับ เพราะว่า สอง ธุรกิจหลักสำคัญอย่างเรตติ้งแล้วกันเรตติ้งอันนี้ต้องบอกตามตรงว่าดูชะลอดูซบเซาลงไป เพราะดอกเบี้ยยังคงสูงอยู่นั่นเองนะครับ มีผลนะฮะเพราะว่ามันทำให้บริษัทต่างๆเนี่ยไม่ออกหุ้นกู้ หรือว่าไม่ควบรวมกิจการนะแล้วก็ตลาด ไอ พี โอ ก็จะเงียบเหงาไปกว่าแต่ก่อนนั่นเองครับ มีผลจริงๆครับอัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็อย่างที่สองครับธุรกิจดัชนีรายได้ลดลงไป เพราะว่าปริมาณการซื้อขายตราสารอนุพันธ์ที่อิงดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยมันลดลงนะครับ ก็เลยว่ามีการปรับคาดการณ์กันไป แต่ผมก็ยังมองว่าคือผ่านมากับหุ้นนี้นะ เพราะว่าจารย์โจเขามีไง ผมก็รอเข้าอยู่ คือมันก็เป็นอะไรแบบนี้แหละครับ ปรับตัวลดลงไปแล้วเดี๋ยวพอชนะไตรมาสสวยๆได้นะครับ ราคาสมเหตุสมผลจากการปรับฐานแล้ว เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าธุรกิจธุรกิจของเขาเนี่ยยังคงมีความแข็งแกร่งและคนยังคงต้องใช้อยู่นะครับ แต่จุดสนใจนะก็คือธุรกิจนี้เนี่ยผูกติดกับอัตราดอกเบี้ยโดยตรงเลยนะฮะจำไว้เลยหุ้นนี้ มันคือการเดิมพันไปเลยอะว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่ ถ้าเฟดลดหุ้นตัวนี้มีโอกาสที่น่าจะกลับมาได้ อาจจะมีจุดเปลี่ยนนะ ถ้ายิ่งลดเรื่อยๆนี่เข้าทางเลยนะ เพราะว่าทันทีที่ลดดอกเบี้ยใช่ไหมครับ ตลาด ไอ พี โอ ก็จะกลับมาคึกคัก ตลาด เอ็ม แอนด์ เอ นะ การซื้อกิจการ ตลาดตราสารหนี้อะไรพวกนี้ก็จะกลับมาบูม แน่นอนก็จะส่งรายได้เข้าไตรมาสมหาศาลเหมือนเดิมสำหรับ เอ่อ เอส พี ที ไอ นะครับ ธุรกิจข้อมูลธุรกิจเรตติ้งดัชนีพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ตลาดการเงินขาดไม่ได้อยู่แล้วครับ แล้วก็มีคู่แข่งน้อยรายนะคู่แข่งไม่ค่อยเข้ามาเล่นเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมีพวก Wide Moat อยู่นะ มีคูเมืองกันไว้อยู่นั่นเอง ก็เลยคิดว่าน่าสนใจนะครับ ตอนนี้ติดแนวต้านแล้วไม่รู้จะชนะได้หรือเปล่านะไตรมาสก็ใกล้แล้วด้วยนะครับ ก็มีแนวรับอยู่ที่ประมาณสักไม่ สี่ ร้อยแปดสิบ ก็ช่วงนี้แหละครับ ประมาณสัก สี่ร้อยเจ็ดสิบ ก็ได้ แล้วก็อีกทีครับ ถ้ามันรับไม่ไหวก็ สี่ร้อยห้าสิบ กับ สี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับ อ่า นี่คือ เอส พี จี ไอ นะครับ ไปหุ้นตัวสุดท้ายครับ หุ้นใหญ่นะ วันนี้เราหุ้นใหญ่ทั้งหมดนะครับ หุ้นตัวสุดท้ายก็คือ Synopsys นั่นเองนะครับ นี่คือหุ้นผู้นำทางด้านซอฟต์แวร์ออกแบบชิปที่ซับซ้อนครับ บริษัทต้องต้องมีโปรแกรมนี้นะ บริษัทที่เป็นออกแบบชิปนะต้องใช้นะ ไม่ใช้ไม่ได้นะ ไม่ใช้คือไม่ทันกินเขานะ เพราะว่ามันซับซ้อนนั่นเองนะครับ หุ้นก็ดิ่งมาเรื่อยๆ อันนี้เรียกว่าดิ่งเหวดีกว่า อันนี้คือดิ่งเหวเลยครับ แนวรับอะไรก็เอาไม่อยู่ครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ารายได้จากจีนเนี่ย โอ้ ได้รับผลกระทบมากนะครับ จนที่รายงานไตรมาสล่าสุดเนี่ยก็คือพลาดเป้าไปเยอะเลยครับ เลวร้าย เลวร้ายจริงๆอะ พูดตามตรงครับ ก็คือมันหั่นแนวโน้มกำไรทั้งปีลงอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับ จากปัจจัยที่ว่าก็ทั้งทางด้านจีนด้วยนะครับ ธุรกิจดีไซน์ ไอ พี ของเขาเนี่ยก็ทำได้แย่กว่าที่คิดนะครับ แต่จริงๆคือปัญหามาจากจีนเลยฮะ เพราะว่าการโดนแบนเนี่ยมันก็กระทบกับยอดขายนะครับ แล้วก็ลูกค้าอย่าง Intel ก็มีเรื่องของสะดุดด้วยนะ ตลาดก็เลยแพนิคในเรื่องของการอุดหนุนนั่นเองนะครับ ตลาดก็เลยเทขายกันไป แต่การลงครั้งนี้ก็ อืม เขาเรียกว่าอาจจะเจ็บแต่จบก็ได้นะ เพราะว่าทางด้านผู้บริหารก็บอกว่าการปรับแบบเนี้ยครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการปรับทุกอย่างที่ ที่เขามองว่าเลวร้ายแบบสุดๆอ่ะ เออ คิดไว้ก่อนว่ามัน มันไม่น่าจะเลวร้ายกว่านี้อีกแล้วอ่ะนะครับ ก็หมายความว่า โอเค มันใส่ความกังวลเข้ามาหมดแล้วนะฮะ ก็น่าจะไม่ ไม่น่าจะแย่ไปกว่านี้แล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น ก็เลยทำให้ว่า เออ คิดว่าระดับความสำคัญแบบนี้เนี่ย มันน่าที่จะกลับเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อีกข่าวดีที่ห้ามมองข้ามข่าวนี้เป็นเด็ดขาด เพราะว่าปิดดีลยักษ์ใหญ่ซื้อ Ansys เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้คือหนึ่งในผู้เล่นสำคัญในตลาดของเขาเอง คือเป็นคู่แข่งกัน แต่เอามาได้ อ่า ทำให้ตอนนี้คือ เอ่อ เอส เอ็น พี เอส เนี่ยกลายเป็นยักษ์ใหญ่ที่แทบจะผูกขาดตลาดยิ่งกว่าเดิมในระยะยาวนั่นเองนะครับ ขนาดสำนักวิเคราะห์เนี่ยลดเป้าลดเป้า พี่แกยังให้ราคากลางอยู่ที่ประมาณสัก ห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยประมาณนี้บนๆเลยนะครับ ก็คือมันสำคัญมากกับ กับโลกยุคนี้ เซมิคอนดักเตอร์ คือไม่ใช้พี่แกไม่ได้อะ เหมือน เหมือน เอ เอส เอ็ม แอล อะประมาณนี้นะครับ มันต้องมีซอฟต์แวร์ อี ดี เอ เอ่อ อี ดี เอ ช่วยนั่นเองนะครับ ก็ Synop เนี่ยราคาประมาณนี้นะครับ อ่า สี่สามศูนย์ สี่ร้อย หรือ สามแปดศูนย์ ก็ได้นะครับ โอเค นี่คือหุ้นใหญ่ที่ผมคิดว่านะ ถ้าลด ถ้า เอ่อ ถ้าทนความผันผวนได้แล้วเราเป็นสายระยะยาว ระยะยาวจริงๆเนี่ย คิดว่าน่าจะทยอยเก็บตามแนวรับนะครับ แล้วก็รอเวลามันกลับขึ้นมา อ่า นะฮะ ให้มันปรับฐานให้สมเหตุสมผลให้มันสบายใจกันไป รออย่างเดียวนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ เอ่อคอมเมนต์กันได้นะครับยังมีหุ้นใหญ่อีกหลายหุ้นเลยที่ราคามันลงมาเป็นจังหวะทำให้ มันน่าสนใจนะครับแต่ก่อนที่เราจะลงทุนอย่างที่ผมว่านะครับต้องรู้ว่าหุ้นมันร่วงเพราะอะไรและจะกลับขึ้นมาได้เพราะอะไรอันนี้สำคัญมากอย่ามองแค่ราคากราฟอย่างเดียวนะครับเพราะว่าการที่เราเข้าใจหุ้นสักหุ้นหนึ่งอย่างแท้จริงเนี่ยมันทำให้เราเก็บอย่างสบายใจและเก็บอย่างทนความผันผวนได้นั่นเองนะครับถ้าชอบก็คอมเมนต์มาได้ครับมีอีกหลายหุ้นที่อยากจะแชร์นะครับผมโอเคครับหุ้นนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ